ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวไอดีเซิร์ฟจีนที่ผมได้ทำการเล่นไปทั้งหมด สามสิบ วัน และก็พาไปดูกิจกรรมต่างๆตลอด สามสิบ วันที่ผมเล่นมาด้วยว่าเซิร์ฟจีนนั้นเขาแจกอะไรบ้างนะฮะบอกได้คำเดียวว่าของแจกเขาเนี่ยโคตรจะเยอะมากมายมหาศาลต่างจากเซิร์ฟที่ไทยของเรามากๆไหนบอกบอกคำเดียวบอกไปหลายคำแล้วนี่หว่าแต่ก่อนอื่นนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเซิร์ฟจีนมาเล่นกันก่อนดีกว่าว่าทำยังไงซึ่งก่อนอื่นเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องกดลิงก์ใต้คลิปผมก่อนเมื่อกดปุ๊บก็จะมาถึงหน้าดาวน์โหลดอันนี้เมื่อมาถึงแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็เลือกเลยฮะว่าใช้ iOS หรือว่า Android เมื่อเลือกแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยเมื่อโหลดมาเสร็จแล้วรูปหน้าไอคอนเขาก็จะเป็นอันนี้ฮะ x เจ็ด Game แล้วเมื่อกดเข้ามาเสร็จคุณผู้ชมก็ search ชื่อเกมได้เลยฮะ One Punch Man search ไปแค่นี้ก็ได้ และจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยคุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมโหลด One Punch Man เสร็จปั๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ฮะ ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องสมัคร ไอ ดี เกมก่อน มันสมัครง่ายมากๆ โดยการใช้แค่อีเมลอย่างเดียว ให้คุณผู้ชมกดไปที่ Captcha Login ตรงนี้ แล้วก็กรอกอีเมลไปได้เลย เมื่อกรอกอีเมลเสร็จปุ๊บกดตรงคำว่า get ได้เลยฮะเขาก็จะส่งรหัสเข้าเกมไปให้คุณผู้ชมทางที่อีเมล เราก็แค่กดเข้าอีเมลไป แล้วก็ไปเอารหัสเลขมากรอก แค่นี้ก็ล็อกอินได้แล้วฮะ เรียบร้อยเท่านี้เราก็มี ไอ ดี เล่นแล้ว ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองอ๋อแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยโหลดเจ้าเกม One Punch Man มาแล้วใช่ไหมแต่ว่าเล่นไม่ได้ หรือว่าเน็ตมันไม่โหลดเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้ วี พี เอ็น หรือก็คือโปรแกรมที่จะสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นได้ ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ วี พี เอ็น ไว้ให้อยู่ใต้ description เลย สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้ ใครที่เล่นได้ปกติก็ไม่ต้องไปโหลดนะฮะ และถ้าใครนะครับสนใจจะไปเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเซิร์ฟ เจ็ดสองสอง นี้ก็จะเปิดในวันจันทร์ คุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่นพร้อมกันไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเลย และนี่ก็คือพลังของผมทั้งหมดที่เล่นมา สามสิบ วันในเซิร์ฟจีน สอง ล้านกับอีก ห้า ไม่ใช่สองล้านห้านะสองล้านกับอีก ห้า จริงๆ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเซิร์ฟจีนเซิร์ฟนี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันก็เปิดมาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วนะที่ทุกคนเห็นพลังผมอยู่ สอง ล้านตอนนี้เนี่ยก็คือพลังที่ใช้เวลาในการปั้น สามสิบ วันนะครับและก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวละครกันเลยดีกว่า กับนี่เลยครับตัวแบกของเราครับเจ้าราชาใต้ดิน ssr Plus แล้วก็มี ssr Plus ถึง สอง ตัวนะคุณผู้ชมมีจักรพรรดิเด็กด้วย ส่วนจีนอสตัวนี้เราก็ได้มาฟรีฮะ skin เขาเราก็ได้มาฟรีเหมือนกันเซิร์ฟจีนเขาแจกไงแล้วก็มีฟินิกแมนโซนิกแล้วก็จะได้เป็นคอปบอมด้วยเห็นไหมครับว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเราใช้เวลาเล่นเพียงแค่เดือนเดียวนะครับเราสามารถทำ ssr Plus ได้ถึง สอง ตัว ซึ่งทำฟรีด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมที่หลังละกันเดี๋ยวตอนนี้มารีวิวดีกันก่อนนี่เลยฮะไปที่ของในกระเป๋าคุณผู้ชมดูนี่ผมมีหินปลุกตื่นฮีโร่อยู่ทั้งหมด ห้า อัน ซึ่งผมได้มาจากไหนรู้ไหมผมได้มาจากนี่เลยฮะจากการสุ่มตู้จักรพรรดิเด็กก่อนหน้านี้ผมได้ใช้ตั๋วดำไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบสุ่มไม่ออกหินปลุกตื่นเลยครับไอหินกลมๆมันไม่ออกเลยมันออกมาแต่หินพัฒนาอย่างเดียวทำให้เราไม่มีตัว ยู อาร์ เล่นในเซิร์ฟจีนโอ้โหโคตรจะเศร้าแล้วก็มาดูที่ตรงนี้กันเลยดีกว่ากับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟเจ็ดศูนย์ห้าที่ผมเล่นอยู่นะคุณผู้ชมดูพลังอันดับหนึ่งนะครับไม่ใช่สองล้านสามนะยี่สิบสามล้านนะครับซึ่งห่างกับเรานะครับที่พลังสองล้านเนี่ยสิบกว่าเท่ามันจะห่างอะไรกันขนาดนั้นทีมของเขาก็มี ยู อาร์ สาม ตัวแล้วด้วย ยู อาร์ Sonic ของเซิร์ฟจีนนะครับก็จะได้จากการเติม Hero Support ถ้าเราเติมได้เก็บเวลถึงสองร้อยเนี่ยได้ไปเลยครับเจ้า Sonic ยู อาร์ ซึ่งมันโคตรจะดีมากๆน่าเติมสุดๆส่วนกิวิน ยู อาร์ ของเขาเนี่ยก็น่าจะได้จากวงล้อฮะแล้วก็จักรพรรดิเด็กก็น่าจะสุ่มกาชาตัวดำมาส่วนพวก ssr Plus เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอมบี้แมนแทงท็อปมาสเตอร์ในเซิร์ฟจีนนะครับก็จะมีสุ่มในตู้ตัวม่วงแบบนี้ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถล็อก rate ได้เลยนะว่าจะให้มันออกอะไรนะครับเห็นไหมมันก็จะมีตัวโกงๆด้วยอย่างเช่นเจ้าราชาทะเลลึกเนี่ยแทงท็อปมาสเตอร์ซอมบี้แมนนะครับมีหลายตัวมากๆที่เซิร์ฟไทยยังไม่เอาเข้ามาและส่วนกุริบัสเนี่ยเขาน่าจะได้จากการติดอันดับที่หนึ่งในการสุ่มกาชาตัวแดงในสัปดาห์แรกฮะซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาแจกเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวดำตัวม่วงตัวแดงแจกเยอะมากๆอย่างเช่นคุณนองแกนคนนี้ที่อยู่กิวของเรานะครับกิว เอ็กซ์ ดี เขาก็มีตัวละครเก่งๆเยอะเลยเห็นไหมแล้วก็สุ่มได้โชคดีด้วยเนี่ยมีแฟลชประกายแสง ยู อาร์ ด้วยครับอย่างเท่บอกเลยครับสายฟรีก็มีได้ถ้าเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยมี ssr Plus สองตัวเลยฮะโอเควันนี้ผมก็ไม่ได้มาเจาะลึกหรือว่ามารีวิวไอดีอะไรผมมากแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูกิจกรรมของเซิร์ฟจีนครับที่ผมได้เล่นในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยว่าเขาแจกอะไรบ้างนะคุณผู้ชมที่ว่าแจกเยอะนี่จริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยกับกิจกรรมแรกตรงนี้เลยฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเขาจะแจกตัวดำฟรีนะครับหนึ่งร้อยใบเพียงแค่เรา login เท่านั้นเองครับ login เสร็จปุ๊บกดรับตัวดำฟรีได้เลยง่ายมากๆนี่เห็นไหมวันละสองใบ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 สิบใบสัปดาห์ที่สองก็เนี่ยยี่สิบใบไปเลยครับสัปดาห์ที่สามสัปดาห์อื่นๆสัปดาห์อื่นเนี่ยเขาแจกสิบใบสิบใบไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยใบเลยครับตรงนี้แถมได้ตัวม่วงตรงนี้สิบใบด้วยนะยังไม่หมดหินพัฒนาฮีโร่ก็ได้อีกหนึ่งเห็นไหมคุณผู้ชมนี่แค่กิจกรรมเดียวนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะต้องเติมนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถมีตัวละคร ยู อาร์ ได้เพียงแค่เติม support แล้วก็เก็บเลเวลถึงสองร้อยแล้วก็มีโซดิก ยู อาร์ แล้วครับมาใช้ในทีมและได้ผมก็จะพาไปดูกิจกรรมก่อนหน้านี้ว่าที่ผมเล่นมาเนี่ยเซิร์ฟจีนเขาแจกอะไรอีกบ้างเผื่อคุณผู้ชมจะอยากมาลองเล่นบ้างซึ่งถ้าคุณผู้ชมเพิ่งสมัคร ไอ ดี มาเลยในวันแรกเนี่ยก็จะได้นี่ไปเลยครับกับตัวสุ่มสิบใบฟรีแล้วก็เจ้าราชาใต้ดินนะครับที่เป็น ssr ซึ่งเอามาแบก dungeon ในตอนแรกได้และก็จะมีพวกกิจกรรม login ที่มันแจกตัวแดงอีกด้วยและก็แจกทีละต้องสิบใบแถมมีโค้ดนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถดูโค้ดฟรีได้ทั้งหมดเลยผมได้รวบรวมมาให้แล้วอยู่ที่ใต้คลิปของผมเลยฮะกดเข้าไปดูได้เลยซึ่งก็จะมีโค้ดแจกทั้งตัวม่วงตัวแดงบอกเลยนะครับว่ามีโค้ดแจกตัวแดงสิบใบด้วยรีบไปกรอกกันเลยเดี๋ยวมันจะหมดอายุซะก่อนและก็นี่แหละฮะคุณผู้ชมมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราจะได้ทั้งตัวแดงหินพัฒนาฮีโร่และก็ตัวม่วงนะครับอีกสิบใบนี่ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคุณผู้ชมสามารถได้รับตัว ssr ได้ด้วยครับเขาก็จะมีให้เลือกนะครับสองตัวเจ้าแฟลชประกายแสงกับเจ้าเมทัลไนท์แล้วก็ยังไม่หมดนี่กิจกรรมแจกตั๋วเพิ่มไปอีกแค่ login นะครับเจ็ดวันได้ตัวแดงนะครับยี่สิบใบแล้วก็ตัวม่วงไปอีกยี่สิบใบเลยเห็นไหมครับว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยแจกตัวม่วงเยอะมากๆถ้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวกว่าจะหาได้ทีละใบนะครับโอ้โหเลือดตาแทบจะกระเด็นแต่เซิร์ฟจีนเขาแจกตัวม่วงกันง่ายๆแบบนี้เลยฮะนี่แหละถ้าเราเล่นฮีโร่เอ็กปีศาจผ่านด่านถึงด่านที่เขากำหนดก็จะมีหินพัฒนาฮีโร่แจกด้วยฮะตัวดำก็มีตัวแดงก็มีหินพัฒนาปีศาจก็มีคือเซิร์ฟจีนเนี่ยแจกหินพัฒนาเยอะมากจนสามารถเอาไปทำ ssr Plus เนี่ยได้สองตัวขึ้นไปสบายๆเลยครับในทีมนี่ฮะกิจ login สัปดาห์ที่สองก็มีแจกตัวแดงตัวม่วงเพชรด้วยอะไรแบบนี้ที่สำคัญเลยครับคือแจกตัวม่วงเยอะจริงนี่เลยฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกิจแจกเพชรนะครับหกร้อยหกสิบหกเพชรซึ่งแจกในเจ็ดวันติดกันไปเลยฮะและกิจนี้เนี่ยมาบ่อยด้วยนะผมเล่นไปประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมผมเจอกิจเนี่ยประมาณสองรอบแล้วอะหกร้อยหกสิบหกเพชรนะครับเจ็ดวันก็ได้ประมาณเออ สี่พันหกร้อย กว่าเพชรแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจบากุซันนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเซิร์ฟไทยของเราเลยก็คือเรามาหาหินพัฒนาปีศาจฟรีจากตรงนี้ได้เอาไปทำ ssr Plus ได้ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาแจกตัวม่วงเยอะใช่ไหมเราก็เอาตัวม่วงเนี่ยไปสุ่มหาลูกแก้วตัว ssr Plus ครับถ้ามันออกมาเนี่ยก็คือสบายเลยฮะทำได้เชียวๆกิจกรรมแจกทรัพยากรเอาไปเพิ่มความเก่งเออซึ่งเป็นกิจที่เซิร์ฟไทยไม่มีนะครับอันนี้แล้วก็กิจกรรมนี้เลยฮะทีเด็ดอย่างหนึ่งมันเหมือนเป็นกิจกรรมนะครับครบรอบสี่ปีเหมือนเซิร์ฟไทยของเราเลยแต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยมันเป็นกิจกรรมครบรอบอะไรของเขาหรือเปล่าแต่ตอนที่มันเข้ามานะครับบอกเลยว่าโคตรจะดีเพราะดูสิ่งที่มันแจกครับคุณผู้ชมมีทั้งตัวละครแล้วก็ลูกแก้วและนี่ครับผมก็จะให้ดูนะครับ roll ทั้งหมดนะครับที่ผมได้ทำการสุ่มไปยี่สิบกว่า roll คุณผู้ชมดูเลยครับว่าผมได้อะไรมาบ้างเห็นไหมซึ่งมันมี roll นะครับที่ออกทั้งลูกแก้วโบลอสแล้วก็ตัวละคร ssr ด้วยซึ่งถือว่าดีมากๆมันมีโอกาสออกสองทองติดกันแบบนี้เลยและผมก็ได้เลือก roll นี้ไปซึ่งก็คือเจ้ายุง ssr กับเจ้าลูกแก้วกาโร่อันนี้ก็คือเลือกไม่ได้ฟรีเลยฮะไม่ต้องทำอะไรเลยและถ้าใครนะครับสนใจจะไปเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟใหม่เดี๋ยวเรามาเจอกันที่เซิร์ฟเวอร์เจ็ด ร้อยยี่สิบสอง นะครับซึ่งเซิร์ฟเจ็ดสองสองนี้ก็จะเปิดในวันจันทร์คุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่นพร้อมกันไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยแล้วก็ที่ผมให้คุณผู้ชมดูไปนะครับมันไม่ใช่กิจกรรมทั้งหมดที่ผมเจอนะซึ่งกิจกรรมทั้งหมดในเซิร์ฟจีนเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้มากๆฮะแต่ว่ามันก็จะเหมือนเหมือนหรือว่าคล้ายๆกับเซิร์ฟไทยผมก็เลยไม่ได้เอามาพูดอย่างเช่นกิจสุ่มครบสองร้อยยี่สิบครั้งได้ปุ่มบอมฟรีอะไรแบบนี้ก็จะมีเหมือนเซิร์ฟไทยเหมือนกันแล้วก็บางกิจกรรมที่ผมพูดมาในคลิปนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมแบบนี้โผล่ขึ้นมาหรือเปล่าแต่ที่มั่นใจอย่างหนึ่งเลยครับคือเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาแจกเยอะจริงๆเยอะมากๆจากใจคนที่เล่นเซิร์ฟไทยมาสี่ปีและมาเล่นเซิร์ฟจีนเพียงเดือนเดียวผมรู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของการแจกของฟรีเลยครับว่าเซิร์ฟจีนแจกเยอะขนาดไหน <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เซิร์ฟไทยเราก็ดีแล้วครับก็เริ่มแจกเยอะขึ้นแต่มันก็แจกไม่เยอะเท่าเซิร์ฟจีนอยู่ดีอย่าลืมนะครับเซิร์ฟเจ็ดสองสองในวันจันทร์มาเจอกันได้ใน live stream เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเล่นพร้อมกันไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยเจอกันที่เซิร์ฟเจ็ดสองสองส่วนในวันนี้ผมโปรเต้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันในวันจันทร์เซิร์ฟเจ็ดสองสองใน live stream ไปละจุ๊บจุ๊บ